สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ JAGUAR Channel นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำ deck เซอร์เบริออสเอนเชนเวอร์ซึ่งก็เป็น deck ที่มีคนคอมเมนต์มาขอมานะครับผมแล้วก็ผมจะผมมีคำถามน้องก็คือ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้มีใครไปแข่งที่รังสิตไหมฮะ ถ้ามีก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย เพราะผมก็ไปเหมือนกัน โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย อ่าเออลืมบอก buddy เป็นเซอร์เบริออสลอสเราจะเรียงตามไซส์หน่อยเราจะไม่เราจะไม่ข้าม <coughs> เริ่มที่ตัวแรก มา จอมพิชิตเซอร์เบริออสเป็นไซส์สามบวก power แปดพัน defense แปดพัน มีสองคีแล้วก็เมื่อการที่เข้าสนามสามารถนำการ์ด Overcrest หรือก็คือใบนี้ <coughs> ใบนี้ กับ monster เผ่ามังกรไร้เทียมทานไซส์สี่ขึ้นไปจากกองไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็สับกอง <coughs> แล้วก็มี skill ที่ชื่อว่าเทียบเท่ากองทัพบอกว่า ถ้ามันเป็น monster ใบในสนาม power กับ defense เพิ่มขึ้น สองพัน การ์ดทุกใบไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกส่งขึ้นมือ แล้วความสามารถการคู่แข่ง เอ้ย อ๋อ มันบวก power defense สองพัน แล้วก็บวกหนึ่งคีแล้วก็ได้ แล้วก็มี double attack เป็นไซส์สามเนอะอ่ะ แล้วก็ต่อเลยด้วย นี่ เดี๋ยวนะ ปิด จอมทรราชเซเบริออสออกอ่า power หมื่นห้า defense หมื่นมีสามคีบอกว่า การนี้จะ call ด้วยจะ call จะ call ได้ก็ต่อเมื่อความสามารถของการ์ดเท่านั้น แล้วก็ call cost ของมันก็คือนำ monster size สามจากสนามลงช่อง drop แล้วก็เมื่อการนี้เข้าสนามนำแม็กนำมังกรไร้เทียมทานติดติดกับคำว่าแม็กดราก้อนมังกรไร้เทียมทานหนึ่งใบหนึ่งใบจากกองที่เป็น monster ขึ้นมือ จากนั้น <coughs> turn นี้และ turn ถัดไปเขาจะได้ defense บวกหมื่นห้าแล้วก็มี skill เทียบเท่ากองทัพเหมือนตัวเมื่อกี้เลยก็คือ แต่อันนี้จะแค่การทำลายกับการขึ้นมือ แล้วก็การความสามารถดีกว่านะออกการขึ้นมือการทำลายแค่นั้น มี double เนาะเป็นไซส์สี่ต่อไปคือไซส์ห้าก็คือจอมทำลายซูเบริออสซิสบอกว่า <coughs> อ่า power สองหมื่นห้า defense หมื่นห้ามีสี่คีบอกว่าจะ call จาก <coughs> ขอโทษนะเป็นหวัดเล็กน้อย จะ call ได้จากความสามารถของการ์ดแม็กดราก้อนขอเรียกแม็กดราก้อนแล้วกัน เท่านั้น แล้วก็ call cost นำแม็กดราก้อนไซส์สี่จากสนามลงช่อง drop เมื่อเข้าสนามสามารถนำแม็กดราก้อนหนึ่งใบจากกองขึ้นมือ แล้วก็มี skill ที่เท่ากองทัพ อันนี้จะไม่เหมือนคนอื่นก็คือ ไม่ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกส่งขึ้นมือ skill skill ไม่ถูกยกเลิกหรือเปล่าอ๋อ การ rest แล้วก็มีเพนกับ triple เนาะมีสี่คีถือว่าโหดอยู่ แล้วก็ใบสุดท้ายนะก็คือไซส์หก buddy เราเอง ก็คือ จอมจักรพรรดิเซอร์เบริออสลอส ไซส์หก power สามหมื่น defense สองหมื่น มีสี่คีจะ call ได้ก็ต่อเมื่อความสามารถของแม็กดราก้อนเท่านั้น แล้วก็ call cost คือนำแม็กดราก้อนไซส์ห้าไป drop zone เมื่อเข้าสนามทำลายการ์ดทุกใบของบนสนามคู่แข่ง แล้วก็ ทำยิงทำทำทำ damage ตามจำนวนการ์ดที่ทำลายได้ แล้วก็มีเทียบเท่ากองทัพ ไม่ถูกทำลายเมื่อ soul ขึ้นมือไม่ถูก rest มีเพนกับ quadruple นะครับ อ่ะหมดแล้ว monster monster มีแค่นี้ <laughs> จริงๆ เพราะส่วนใหญ่ในนี้เน้นเวทมนต์ ก็ ถ้าใครสงสัยว่าไอ ไซส์หกเนี่ยมันไซส์ตั้งแต่ไซส์สี่แล้วไซส์สี่กับไซส์หกมันจะ call ยังไงก็นี่เลย Over Crest หรือก็คือใบที่ ร่างสักร่างไซส์สามเราหยิบได้ บอกว่า <coughs> เป็นการเซตที่เซตได้ใบเดียวในสนาม <coughs> ขออภัย ความสามารถของ Max Dragon บนสนามจะไม่ถูกยกเลิก แล้วก็ เราสามารถ call monster Max Dragon ไซส์ได้สูงสุดหกก็คือ call ได้ ถึงไซส์หกนั่นเอง แล้วก็ เมื่อจบ turn นะผมจะสามารถ call Max Dragon จากมือหรือ drop zone ที่มีไซส์สี่ขึ้นไปเนี่ย โดยจ่าย call cost ได้ ถือว่าดีมาก แล้วก็ใบต่อไปคือ เจ้ามังกรอาละวาดใบฟาร์มชั้นยอดของ deck นี้ อ่า cast cost ก็คือทิ้งมอน monster หรือเปล่า อาใช่ทิ้ง monster แม็กดราก้อนหนึ่งใบบนมือ เราจะได้หนึ่ง gauge หนึ่ง life จั่วสองแล้วก็ถ้าเกิดการ์ดที่ทิ้งใน call cost เป็นไซส์สี่ขึ้นไปจะได้จั่วเพิ่มอีกใบหนึ่ง ก็คือถ้าทิ้งตั้งแต่ร่าง สี่ไซส์สี่หรือถึงไซส์หกเนี่ยจะได้ชาร์จหนึ่ง heal หนึ่งจุดสาม ใช้ได้ทีละครั้ง ไซส์สี่ ใบต่อไปก็เป็นใบสำคัญเหมือนกัน เจ้าด้วยอ๋อใช่เจ้ามังกรเจ้ามังกรไร้อุปสรรค บอกว่าขอคอจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เคาน์เตอร์ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากสองอย่างหนึ่ง call แม็กดราก้อนจากบนมือโดยจ่าย call cost สอง stand แม็กดราก้อนบนสนามหนึ่งใบ ถามว่ามันเป็นใบสำคัญไงเอาไว้ใช้ skill บนผมเอาไปวิวัฒนาการล่าง ใบต่อไปก็เป็นใบเอาไว้ search เซอร์เบอร์ร่างไซส์สามหน่อยก็คือ ผู้พิชิตสวรรค์ ชื่อโคตรเท่ แล้วก็ skill เรียบง่ายโดยบอกว่า นำเซอร์เบริออสที่เป็นไอ้นี่ฮะทุกคน ไซส์สามกับหรือโอเวอร์เครสจากกองหนึ่งหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ใช้ได้ turn ละครั้งหรือเปล่า ไม่ติด once per เนาะใช้กี่ครั้งก็ได้ ดีไซส์สี่ ต่อไปต่อไปเป็นประกาศสิทธิ์ราชัน อัญเชิญสุดแกร่ง บอกว่าเลือกเคาน์เตอร์เลือกแม็กดราก้อนหนึ่งใบในสนามทำให้ทำให้เราจะฟื้นพลังชีวิตตามจำนวนไซส์ของ monster ที่เราเลือก แล้วก็จะยกเลิกการทำลาย ยกเลิกการทำลายของใบนี้ก็คือเราจะไม่โดน penetrate นะผมก็คือกัน penetrate ได้ยกอ่าใช่ยกเลิกการถูกทำลายใบต่อไปเป็นประกาศสิทธิ์ราชันเพลิงวายุผู้พิชิต บอกว่าจ่ายสองเขาเขาจ่ายสอง gauge counter อ่า เลือกแม็กดราก้อนบนสนามเราหนึ่งใบ rest การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งที่มี critical เท่ากันหรือต่ำกว่าการ์ดที่เลือก ก็คือใบ rest นงอย่างถ้าสมมติเราเลือกลอสที่มีสี่คีก็จะ rest monster ที่มี critical ตั้งแต่สี่ลงไปเนอะใบต่อไปคือราชันพิฆาตจอมมังกรเหล็กไหล ตรงข้ามกับเมื่อกี้เลยคือเขาเขาจ่ายสอง gauge counter เลือกแม็กดราก้อนบนสนามหนึ่งใบ แล้วก็ทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งที่มี critical ต่ำกว่า เอ๊ะ เท่ากันหรือต่ำกว่า อ่าใช่ ทุกใบในสนาม ใส่สองเนอะต่อไปก็จะเป็นการ์ดเก่านะผมก็จะมีมังกรเมคาจำทาน้ำค้าง บอกว่าเขาเข้าใจสอง gauge ได้จั่วการ์ดสามใบแล้วก็ทิ้งการ์ดสองใบ ใช้ได้ turn ละครั้ง ใส่สองนะผมแต่เอา deck นี้เอาไว้ฟาร์มไอจอมมังกรไร้อุปสรรคเนอะไม่รู้มันชื่อจอมหรือเจ้าวะเนี่ย อ่ะตำนานราชันมังกรอันนี้ อันนี้ค่อนข้างคุ้นเคยกันดี อ่ะพอใช้ราชันฮิวจั่วใช้ได้ turn ละครั้งแค่นั้นแหละ ใส่สามนะผมต่อไปเป็นมังกรสวรรค์สร้างโลกเขาคอจ่ายสอง life แล้วก็จั่วสองใบใช้ได้ turn ละครั้งใส่สองต่อไปคือ สายสัมพันธ์แห่งภาคีมังกรสายสัมพันธ์ ของภาคี ยืมมาหน่อย ขอคอทิ้งการ์ดบน deck สองใบ เคาน์เตอร์ใช้ความสามารถหนึ่งอย่างสองอย่างหนึ่งนำการ์ดสามใบบนสุดของกองเข้าเข้าเข้า gauge สามใบแล้วก็ heal หนึ่งอย่างที่สองคือทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบใส่สองเนอะต่อไปเป็นโทสะราชัน เก่าหน่อยประมาณภาคอะไรนะ อ่ะอันนี้อยู่ภาค X แต่ว่าเดิมทีน่าจะอยู่ภาคที่ไม่ดีมั้งผมจำไม่ได้เหมือนกันขอคว้าใจหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วยเคาน์เตอร์ เลือกการ์ดบนสนามหนึ่งใบ มันบอกว่า monster นั้นจะยังอยู่ในสนามและ counter attack จนจบ turn อืมใส่สอง ต่อไปเป็นการ์ดที่เรียกได้ว่า Bloody Hell นะผมก็คือจ่ายสามจุดสองง่ายๆ ใส่สองใบ อันนี้ผมไม่มีนะไม่มีใบที่สองผมเลยเอา ใบสุดท้ายก็คือ item นะผม กรอบแห่งผู้พิชิต คินโกบอกว่าขอ equip cost จ่ายหนึ่ง gauge กับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย สามารถตีได้แม้จะมีแม็กดราก้อนที่ช่วงกลางของเรา แล้วก็ เมื่อเริ่ม attack เอ้ยเมื่อเริ่ม attack หรอ เมื่อโจมตีถ้ามีแม็กดราก้อนบนสนามจะจบ turn นี้ได้ double เออ โอเค ก็ หมดแล้วนะผม ใช่ครับหมดแล้วไม่ใส่ลอส ที่ไม่ใส่ลอสเพราะว่าผมรู้สึกว่า deck นี้เล่นล้วนก็เก่ง อืม แต่จุดจุดอ่อนของมันเนี่ยถามผมว่าจุดอ่อนมันคืออะไรก็คือ ถ้าไซส์สามไม่ขึ้นก็คือแห้งเลยนะผม มันจะไปต่อไม่ได้เลย แล้วที่สำคัญคือ critical เนี่ย มันอยู่ที่สี่ใช่ไหม เยอะสุด แล้วคือแบบว่า ไอ้มากกว่าเนี่ย มันก็มีไง อย่างเดททอยอย่างเงี้ยโอ้ อย่างเจอล้อนี่คือพังเลยนะผม เจอล้อทีนี่พังเลย เพราะว่าโอเวอร์เคสเนี่ยจะโดนดึงลง drop แล้วพอโอเวอร์เคสแตกเนี่ย มันจะ call กลับเป็นสามไซส์ ไอ้นี่ก็จะตายเลย <laughs> มันจะไม่อยู่เนาะคือมันจะ oversize ไปเลย ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน